งามธรรมดา เขางามก็ต้องมีหญ้าแกมเนาะนะคะ อันนี้ หน้าโคกพี่น้องคะหน้าโคก ถอกแล้วเพิ่นหมูท่านถอกอยู่ หมูท่านม่านก็มีเนาะนะคะอันนี้กำลังถอกแล้วห่วงงามงามพี่น้องค่ะห่วงงามไงค่ะ กำลังถอกผู้ลูพี่ลี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ ค่ะ กำลังถอกผู้ลูพี่ลี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ ค่ะนะคะ มาเห็นเขางามค่ะไทยพี่น้องเบิ่งจะอ่อน อันเห็นเขา อ่าเพิ่งบ้านกับนั่นอีกแล้ว นะคะเดี๋ยวเบิ่ง กำแล้วก็มี กำลังกลุ่มก็มีถอกแล้วเพิ่นหมูท่านถอกอยู่ หมูท่านม่านก็มีเนาะนะคะอันนี้กำลังถอกแล้วห่วงงามงามพี่น้องค่ะห่วงงามไง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะคะผู้ใด เห็นนะคะชมความงามชมงามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมนำกัน ว้าย ห่วงไงค่ะพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนก็สิได้เกี่ยว ท่านโดนไทหน้าเพิ่นก็สิได้เกี่ยวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะสิแม่นเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า อันนี้ข้าวค้างทางค่ะพี่น้องคะ ถอกอีกแล้วเขา แล้วเพิ่งพี่น้องคะ พ่อเขาถอกที่บ้านนี้นะคะ สะอ้อนงามคักเด้อเบิ่งงามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมนำกัน ว้าย ห่วงไงคักพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนก็สิได้เกี่ยว ท่านโดนไทหน้าเพิ่นก็สิได้งามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมนำกัน ว้าย ห่วงไงคักพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนก็สิได้เกี่ยว ท่านโดนไทหน้าเพิ่นก็สิได้ค่ะ กำลังถอกผู้ลูพี่ลี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ เขามีเนาะนะคะบ้านนี้ ถอกพี่น้องค่ะก็เลยเอา บรรยากาศงาม เขากำลังสิใส่น้ำนมเนาะนะคะถอกแล้วนะคะพ่วมสิใส่น้ำนม อ่าพอลูพี่ลี่ขึ้นมาพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ นะคะ สะอ่อนค่ะว่าพี่น้อง พี่น้องเนาะค่ะ รับชมน้ำกันขอบคุณค่ะนะคะ มีเนาะนะคะบ้านนี้ ถอกพี่น้องค่ะก็เลยเอา บรรยากาศงามพี่น้องค่ะ ถอกอีกแล้วเขา แล้วเบิ่งพี่น้องค่ะ พ่อเขาถอกที่บ้านนี้นะคะ สะอ่อนงามคักเด้อเบิ่งเนี่ย สะอ่อนมีแต่ห่วงใหญ่ๆค่ะนะคะขากำลังใส่น้ำนม สะอ่อนแห้ง โอ้ยนะคะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องคะ ถอกอีกแล้วเขา เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องคะ พ่อเขาถอกที่บ้านนี้นะคะ สะอ่อนงามคักเดี๋ยวเบิ่งเกี่ยวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะซีเมนเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นเขาเหนียวหรือเขาเจ้า อันนี้เขาคางทางข้างขากำลังใส่น้ำนม สะอ่อนแห้ง โอ้ยนะคะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง ค่ะ กำลังถอกผู้ลูพี่ลี่พี่น้องขา เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ เขา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะคะผู้ใด เห็นนะคะชมความงามชม นะคะ เขา กำลังสินขากำลังใส่น้ำนม สะอ่อนแห้ง โอ้ยนะคะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง เงินอีกแล้ว นะคะเดี๋ยวเบิ่ง กำแล้วก็มี กำลังกลุ่มก็มี ห่วงไงโอ้ยนะคะ มาเก็บบรรยากาศ เขางามเขาพ่วมสีถอกงามธรรมดา เขางามก็ตรงมีหญ้าแกมเนาะนะคะ อันนี้ หน้าโคกพี่น้องคะหน้าโคก พี่น้องคะ ถอกอีกแล้วเขา เราเพิ่งพี่น้องคะ พ่อเขาถอกที่บ้านนี้นะคะ สะอ่อนงามคักเด้อเบิ่ง งามแห้ง งามหลาย เขาทงนี่เนาะนะคะขนาดหญ้ามีก็ยัง งามอยู่ได้พี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะสิได้กินเดี๋ยวเบิ่ง นะคะ ห่วงงามห่วงไงเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องคะกำลังใส่น้ำนม สะอ่อนแห้ง โอ้ยนะคะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะคะผู้ใด เห็นนะคะชมความงามชม นะคะ เขา กำลังเสียวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะซีเมนเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นเขาเหนียวหรือเขาเจ้า อันนี้เขาคางทางข้ามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมนำกัน ว้าย ห่วงไงค่ะพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนกับสิได้เกี่ยว ท่านโดนไทยหน้าเป็นกับสิได้ไงน้องเนาะค่ะ รับชมนำกันขอบคุณค่ะนะคะ ห่วงไงโอ้ยนะคะ มาเก็บบรรยากาศ เขางามเขาพ่วมสีถอก เดี๋ยวเบิ่ง นะคะ ห่วงงามห่วงไงเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องธรรมชาติเขางามๆให้พี่น้องได้รับชม ขอบคุณนะคะที่ติดตามเอื้อมพรนาสิงคารนะคะ ก็มาเอาบรรยากาศให้พี่ กำลังถอกปูลูพี่ลี่พี่น้องขา เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ เขางามแห้ง งามหลาย เขาทงนี่เนาะนะคะขนาดหญ้ามีก็ยัง งามอยู่ได้พี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ้งนะคะสิได้ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะคะผู้ใด เห็นนะคะชมความงามชมนะคะ มาเห็นเขางามกับไทยพี่น้องเบิ้งจะอ่อน อันเห็นเขา เพิ่งบ้านกัน เดี๋ยวเบิ้งพี่น้องค่ะ นะคะ สะอ่อนค่ะว่าพี่น้อง เกี่ยวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะซีเมนเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นเขาเหนียวหรือเขาเจ้า อันนี้เขาคางทาง เขากำลังสิใส่น้ำนมเนาะนะคะถอกแล้วนะคะพ่วมสิใส่น้ำนม อ่าพอลูพี่ลีขึ้นมาพี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> มีเนาะนะคะบานนี้ ถอกพี่น้องคะก็เลยเอา บรรยากาศงามมีเนาะนะคะ ว้ายเขาอีหยังบุ <laughs> เขาดอเมื่อไรบุล่ะ <laughs> ถ้าเขาดอเพิ่นก็สิบ้านแต่หัวปีเนาะนะคะเกี่ยวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะซีเมนเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นเขาเหนียวหรือเขาเจ้า อันนี้เขาคางทางเขางามธรรมดา เขางามก็ต้องมีหญ้าแกมเนาะนะคะ อันนี้ หน้าโคกพี่น้องคะหน้าโคก สะอ่อนมีแต่ห่วงใหญ่ๆค่ะนะคะถอกแล้วเพิ่นหมูท่านถอกอยู่ หมูท่านม่านก็มีเนาะนะคะอันนี้กำลังถอกแล้วห่วงงามงามพี่น้องค่ะห่วงงามใหญ่งามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมนำกัน ว้าย ห่วงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนก็สิได้เกี่ยว ท่านโดนไทหน้าเพิ่นก็สิได้ นะคะ เขา กำลังสิ นะคะ เขา กำลังสิ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องนะคะผู้ใด เห็นนะคะชมความงามชมถอกแล้วเพิ่นหมูท่านถอกอยู่ หมูท่านม่านก็มีเนาะนะคะอันนี้กำลังถอกแล้วห่วงงามงามพี่น้องค่ะห่วงงามใหญ่เนาะนะคะ ว้ายเขาอีหยังบุ เขาดอเมื่อใดบุล่ะ <laughs> ถ้าเขาดอเพิ่นก็สิบ้านแต่หัวปีเนาะนะคะเกี่ยวไว้ไว้อยู่ บ่โดนเนาะนะคะสิแม่นเขาหน้าปัง จะว่าสิเป็นข้าวเหนียวของข้าวเจ้า อันนี้ข้าวข้างทางพี่น้องเนาะค่ะ รับชมน้ำกันขอบคุณค่ะนะคะ งามให้พี่ให้น้องเนาะค่ะรับชมน้ำกัน ว้าย ห่วงไงค่ะพี่น้องค่ะเพราะท่านโดนกับสิได้เกี่ยว ท่านโดนไทหน้าเพิ่นกับสิได้ค่ะ กำลังถอกผู้ลูพี่ลี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง มีหญ้าแกมแต่ว่าเขางามงามนะคะ ค่ะนะคะ มาเห็นเขางามค่ะไทยพี่น้องเบิ่งจะอ่อน อันเห็นเขา เพิ่งบ้านกัน เขากำลังสิใส่น้ำนมเนาะนะคะถอกแล้วนะคะพ่วมสิใส่น้ำนม อ่าพอลูพี่ลี่ขึ้นมาพี่น้องค่ะ